กั้ง ยำนะ ร้านยำยกร้าน เขามาเปิดที่สกลนครนะ ออกบูธ มันก็แนวคักๆสำหรับผู้มักยำ ไข่ปลาริวกิ๋ว แซ่บ หมูยอรสเลิศเว้ย ข้าวโพด แซลมอน หอยแครง ไข่แมงดา ไข่ปูม้า หมกม่วง กั้ง กินหมกม่วงไหม คืออยากหมกม่วง หอมจ้อน ยำยกร้าน หลายแฮง หลายเวอร์ ให้จุกคัก ให้แบบจุกๆเลย อร่อย ก็เฮ็ดดีอะ น่ารักพร้อมเจ้าของร้าน นิสัยดีๆ เว้าดีๆ สมเป็นพ่อค้า ให้แบบบ่หวงเครื่อง สมคุณภาพและราคาน่ะนะ เอาของคุณภาพมาใส่กะโอเคนะ สำหรับคนกินน่ะ เบิ่งนะพุ้นนะ กั้ง แซ่บ ได้หลายแฮงจักสิว่าจั่งใด ไข่ปลาหมึกมื้อนี้ กุ้งก็มีทั้งสุกทั้งสด ให้แบบจุก จุกเวอร์ พักเบรกก่อน ไป สวัสดีค่ะ